สวัสดีครับ วันนี้จะมาลงแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับเนาะวันเสาร์ วันนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายของเซียนทวีนะครับเนาะเซียนทวี ให้แนวทางมาโค้งสุดท้ายเม็ดเดียวนะครับเนาะเม็ดเดียวเน้นๆเลย เม็ดวัดใจสำหรับคนงบน้อยครับเนาะ สำหรับ เอฟ ซี เซียนทวีนะครับเนาะ ก็ขอบคุณเซียนทวีนะครับให้แนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องนะครับเนาะ แนวทางที่ดีแม่นๆนะครับเนาะเซียนทวี ใครยังไม่เคยถูกหวยครับเนาะแนะนำให้ตามเซียนทวีนะครับเนาะ ใครยังไม่เคยถูกหวยนะครับเนาะ ใครอยากปลดล็อกให้ได้ตามเซียนทวีไม่เกินสามงวดครับเนาะ ถูกแน่นอนครับเนาะ เซียนทวี แต่ต้องซื้อทุกคู่นะครับเนาะเซียนทวีให้มาหกคู่งวดละหกคู่นะครับเนาะ ต้องซื้อทุกคู่นะครับเนาะแล้วก็ไปกลับด้วย ไม่เกินสามงวดนะครับถูกแน่นอนสำหรับคนที่ไม่เคยถูกหวยนะครับเนาะข้ามปีเรายังไม่ถูกหวยเลย แนะนำเลยนะครับเนาะ แนะนำเลย วันนี้เซียนทวีให้มาเม็ดเดียวครับเนาะ โค้งสุดท้ายเม็ดเดียวลุ้นแสนแตกไปด้วยกันนะครับเนาะลุ้นแสนแตกไปด้วยกัน ชุดเต็มให้ลงให้ตั้งแต่ต้นต้นงวดครับเนาะคลิปเต็ม ลงตั้งแต่ต้นงวดแล้ว ส่วน โค้งสุดท้าย ให้ใกล้ๆหวยออกนะครับเนาะ เผื่อมี เอฟ ซี งบน้อยอยากจัดเม็ดเดียวประมาณนี้ครับเนาะ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมครับเนาะไม่ได้อัดคลิปสดครับเนาะ แต่ก็บอกเซียน ไม่ใช่บอกเซียนครับเนาะแจ้งข่าวคอฮานอยก่อนนะครับเนาะก็เสาร์อาทิตย์ไม่ได้อัดคลิปนะครับเนาะลงในช่องชุมชนให้นะครับ พอติดธุระไปเที่ยวนะครับเนาะไปเที่ยวไม่มีเวลาอันนี้คลิปนี้ก็ อัดไปล่วงหน้านะครับเนาะอัดล่วงหน้า ฮานอยไม่สามารถล่วงหน้าได้ครับเนาะฮานอยมันวันต่อวันนะครับ ก็ ใครชอบแนวทางของฮานอยก็กดติดตามไว้นะครับกดติดตามไว้ บ่าวสามจะลงในช่องชุมชนให้นะครับเนาะ ช่องช่องชุมชนให้ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเนาะไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมก็คลิปพาน้องนนท์มา เที่ยวที่ฟาร์มจระเข้นะครับเนาะฟาร์มจระเข้สมุทรปราการ อยู่แต่บ้านก็เบื่อนะครับเนาะ ดูแต่มือถือเล่นแต่เกมก็ พามาดูสิงสาราสัตว์ครับเนาะเป็นบรรยากาศ ดู เขาแสดงโชว์จระเข้ครับเนาะดูโชว์ช้างมั่งอะไรมั่ง พานั่งรถไฟประมาณนี้ครับเนาะ ก่อนกลับบ้านก็แวะให้อาหารปลาเหมือนเดิมนะครับเนาะไปที่ไหนก็แวะให้อาหารปลาเหมือนเดิมเหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับ แต่ปลาแถวนี้ไม่ค่อยกินเหยื่อเท่าไหร่ครับเนาะดูแล้ว กินเหยื่อน้อยนะครับเนาะ ก็ถือว่ามาเที่ยวได้แนวทางในตัวเหมือนเดิมนะครับเนาะเหมือนทุกครั้งทุกคลิปเน้นไปที่แนวทางนะครับเนาะถือว่าเป็นเส้นปลาในตัวครับเนาะเส้นปลา เส้นปลาไปในตัว งวดนี้ก็ให้ปลด ก็ให้ได้คืนครับเนาะไม่ใช่ปลดล็อก ก็ให้ได้คืน งวดที่แล้วให้ผ่านสัญจรนะครับเนาะงวดที่แล้ว งวดนี้ขอให้ผ่านฉลุยขอให้แสนแตกนะครับเนาะ แนวทางเซียนทวีครับเนาะงวดนี้ก่อนอื่นก็ดูชุดเต็มก่อนของเซียนทวีก่อนครับเนาะชุดเต็มของเซียนทวีให้มาตั้งแต่ต้นงวดนะครับ เลขตารางนะครับห้าหนึ่งศูนย์สองเจ็ดหก ห้าหนึ่งศูนย์สองเจ็ดหกนะครับ ก็แก้ให้เด่นที่หนึ่งรองเจ็ดบนล่างนะครับเด่นที่หนึ่งรองเจ็ดเลย เซียนทวีให้มานะครับ ส่วนจับคู่ให้หกคู่นะครับมีหนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งหก เจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดหกนะครับ นี่อันนี้คือชุดเต็มนะครับเนาะ หกคู่นะครับเนาะหกคู่นี้ให้เน้นไปที่ หนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งหกนะครับ หกคู่นี้ หนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งหกเป็นชุดเน้นเลยนะครับเนาะคู่เน้นเลยสามคู่นี้ ส่วนเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดหกเป็นคู่รองครับเนาะเป็นชุดรอง บ่าวสารคามชอบมากครับเนาะว่าหนึ่งหกชนกับบ่าวสารคามครับเนาะชอบมากเลย แล้วก็มาที่ชุดสามตัวนะครับมีหกชุดนะครับมีเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งหก หกเจ็ดสอง สองเจ็ดห้า สองหนึ่งหก เจ็ดหนึ่งสองนะครับ หกชุด ให้เน้นไปที่หกชุดนี้นะครับให้เน้นไปที่ เจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งหก แล้วก็สองหนึ่งหกนะครับ เจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งหกสองหนึ่งหกสามชุดนี้ครับเนาะชุดเน้นของเซียนทวีชุดสามตัวนะครับเนาะ สามชุดนี้ส่วนอีกชุดสามชุดก็เป็นชุดรองครับเนาะหกเจ็ดสอง สองเจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งสองนะครับ ส่วนชุดสองตัวครับเนาะหกคู่เซียนทีก็ย้ำมานะเพราะว่าถ้าไม่ชอบที่เซียนทวีจับคู่ให้ก็ จับคู่วินเองได้เลยนะครับเนาะเลือกจับคู่กันเองได้ในตารางหกตัวนะครับเนาะ ไม่ชอบที่เซียนทวีจับคู่ให้หกคู่นี้ก็ จับวินเองได้เลย ชอบสองศูนย์มากกว่า ชอบ ห้าหกมากกว่า หรือหนึ่งเจ็ดมากกว่าก็จัดไปนะครับเนาะจัดไป เซียนทวีแนะนำนะครับเนาะถ้าไม่ชอบมันเซียนทวีบอก ชุดเต็มเซียนทวีประมาณสิบ สิบไม่เกินสิบห้าคู่แกคือพูดให้ฟังจะไม่ผิดนะครับเนาะ แต่แกคัดมาชุดเด่นให้เราแต่ชุดเต็มแกซื้อนะครับเนาะเหมือนบ่าวสารคามบ่าวซื้อชุดเต็มนะครับเนาะ ก็อันนี้คือชุดเต็มนะครับ ชุดเต็มเซียนทวี ส่วนโค้งสุดท้ายครับเนาะเม็ดเดียวเลย วัดใจใครอยากตามเซียนทวี แต่งบน้อยขอชุดเดียวได้ไหมแกให้มาแล้วครับเนาะให้มาสองวันแล้วครับให้มาสองวันแล้วเพิ่งได้ลงนะครับเนาะคือสองหนึ่งหกนะครับสองหนึ่งหกเป็นชุดเน้นนะครับเนาะชุดสามตัวสองหนึ่งหกลุ้นแสนแตกไปด้วยกันนะครับเนาะสองหนึ่งหกก็ตัดด้วยนะครับเนาะสองหนึ่งหกก็ตัดเป็นตัดเล่นที่สองหนึ่งสองหกหนึ่งหกนะครับสองหนึ่งสองหกหนึ่งหกย้ำว่าเป็นบนล่างครับเนาะบนล่างย้ำนะครับ บนล่างจัดไปนะครับเนาะจัดไปวันนี้เซียนทีบอกแสนแตกครับเนาะลุ้นแสนแตกงวดนี้ถ้าเข้าแสนแตกแน่นอนเซียนทวีบอกครับเนาะงวดที่แล้วพลาดไปครับเนาะงวดที่แล้วไม่ผ่าสัญจรครับเนาะฝ่าไม่ได้งวดนี้ลุ้นเอาคืนลุ้นแสนแตกด้วยกันนะครับ เม็ดนี้ เม็ดที่เซียนทวีชอบที่สุดนะครับ เม็ดนี้สองหนึ่งหกชุดนี้นะครับเนาะก็ประมาณนี้ครับเนาะก็ครบถ้วนนะครับเนาะแนวทางเซียนทวีทั้งชุดเต็มและชุดเม็ดเดียววัดใจนะครับเนาะเซียนทวีก็ขอบคุณเซียนทวีนะครับที่ทำมาแบ่งปันนะครับเนาะแนวทางที่ดีแม่นๆจากเซียนทวีนะครับใครเป็น เอฟ ซี เซียนทวีก็จัดไปนะครับเนาะจัดไป ชุดเดียวครับเนาะชุดเดียววัดใจเลยสองหนึ่งหกนะครับใครชอบจัดไปครับเนาะเซียนทวีบ่าวสลามชอบนะครับเนาะชอบเพราะว่าตรงกับบ่าวสารคามครับเนาะเป็นชุดเน้นเลยนะครับเนาะชุดเน้นเลยบ่าวสามก็เน้นหนึ่งหกหกหนึ่งแต่บ่าวสามจับให้เป็นหนึ่งหกหกหนึ่งครับเนาะพูดผิดหกหนึ่งก็ให้กลับไปด้วยนะครับเนาะให้กลับไปด้วยแนวทางต้องมีเข้าก็มีไปมีกลับนะครับเนาะมีไปมีกลับมีบนมีล่างนะครับอ่ะก็ฝากไว้ที่นี้นะทุกคนเฮงๆรวยมาส่วนคอฮานอยจะลงแนวทางช่องชุมชนให้นะครับคอฮานอยวันนี้ไม่ได้อัดคลิปครับเนาะเสาร์อาทิตย์นะครับสองวันไม่ได้อัดคลิปติดธุระไปเที่ยวนะครับเนาะฝากไว้คลิปนี้เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ